โอ้โหลูกทุ่ง โอ้โห อร่อย สนับสนุนโดยอัลบั้มดาวรุ่งลูกทุ่งไทย เอ พี News ข่าวลูกทุ่งไทย ดอท คอม
แล้วมาถึงช่วงนี้ครับช่วงอะไรน้องอีฟ
โอ้โห อร่อยค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้เราก็กินบ้านน้องเตมาแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แต่แค่นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนั้นแค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟวันนี้เราจะมาเต็มปากเต็มคำกันที่นี่ที่ครัวเต็ม
เออ เต็ม
เต็ม
ค
คำแล้วอยู่กับเจ้าข
คำ
ำ
องร้านแล้วก็พ่อครัวด้วยสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะ
เริ่มจากนะ
พี่ดาวแล้วก็พี่เรือง
ครับค่ะ
พี่ดาวเป็นเชฟใช่ไหม
พี่ดาวเป็นเชฟ
พี่เรืองเป็นเจ้าของ
อือฮึ
ใช่ค่ะ รวมกันเป็นพี่ดาวเรือง
ก็ วันนี้เนี่ย โอ้โหเจ็ด ดูน้องผมดูน้องผมปลาบปลื้มมาก
<laughs> มันเป็นช่วงที่หนูชื่นชอบมากที่สุด
และก็เป็นช่วงที่น้องน้องอีฟไม่เอาค่าตัวด้วยบอกช่วงนี้มาช่วงนี้ก็พอแล้วค่าตัวไม่เอา
อือฮึ ว่าไง
ตัดรวมค่าอาหารใส่น้องอีฟคนเดียว
อ่ะมาเริ่มจากเมนูแรกครับพี่พี่ดาวเมนูไหนเด็ดสุด
เออ คือว่าคือตัวยืนของเราเนี่ยนะฮะมีมีอยู่สองตัวจริงๆน่ะ
ครับ
คือว่ามัชชาพาเพลินฮะ
ลูกค้าประจำต้อง
ฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เลยครับ
เป็นปลา
ถ้าตัวนี้ค่ะถ้ามาลูกค้ามาต้องสั่งทุกโต๊ะฮะพอ
ปลากระพงฮะปลากระพง
พี่เอต้อง
อืม
ประมาณ
ชิมสิคะพี่เอ
อ่าฮะ
คือปลากับผมผมชอบมากเลยนะฮะ
ใช่ เพราะว่าปลา
ปลา
อือฮึเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีแล้วก็เป็นกับแก้มก็ดีกับข้าวก็ได้ฮะ
กินทานแล้วจะสายตาดี อ่า
คือหลังกล้องเขามองอะไรเรานักหนาเนี่ย
อือฮึ
เขาเอาตากล้องเขาอิจฉาเราสิคะพี่เอค่ะ
อืม
ลืมกลืนน้ำลายแล้วครับ
เอาอีไม่ชิมเหรอคะ
ชิมค่ะ
โอเคค่ะ
แนะนำฝั่งนี้บ้างสิคะ
อือหืออ๋อตัวนี้ก็คือปลาช่อนเต็มคำเหมือนกันตัวนี้ก็คือ สรุปแล้วมันก็คือทุกตัวนะฮะที่ว่าตัวยืนยืนจริงๆมันมีตัวนี้แล้วก็ตัว
ค่ะ
นี่ปลากระพง
นี้ ที่ว่าใช่ค่ะ
นี่ปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
ช่อนช่อนเต็มคำพี่เอคุยพี่เอคุยไปนะคะ
นี่ปลาช่อนปลาช่อนเต็มคำ
เออ ผ่านไปสองแล้วพี่ดาว
จ้า
มีอะไรต่ออะไรต่อ
หายไปครึ่งตัวแล้วปลาช่อน
และนี่ก็มีเอ่อ ตัวนี้ก็เป็นยำกุ้งฟู
ยำกุ้งฟู
อือหืออลังการมาก
ของโปรดน้องอีฟเลยนะคะ
มีอะไร <laughs> มีอะไรไม่โปรดไหมเนี่ย
มีกุ้งอยู่สองตัว อือหือ
สองตัวแต่ว่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จ้ะ
มันกุ้งใหญ่มาก
โอ้ อิจฉาเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
และอันนี้ก็ผู้ใหญ่หน่อย
อันนี้ใช่ฮะผู้ใหญ่ฮะ
อาวุโส
แล้วก็เออใช่ผู้อาวุโสแล้วก็สุภาพสตรีชอบมาก
ดังมากเลยครับที่นี่
ต้อง
ฮะ
ต้องที่นี่อย่างเดียวเลยครับ
แกงเลียงกุ้งสด ประมาณนี้เลยนะฮะ
จัดจ้านเราจะเน้นแล้วก็มีเน้นคือความเผ็ดความจัดจ้านเรามีพริกผงพริกไทยอะไร
คือ กุ้งสดมากค่ะพี่เอค่ะ
อือฮึ
อร่อยมาก
นะฮะ
จริงๆคือแบบว่า
เป็นๆเลยนะจ๊ะกุ้งอ่ะตักมาเป็นๆเลยนะอีฟ
พอกัดกุ้งเข้าไปนะคะมันจะรู้สึกแบบว่าเป็นซอสมะขามแตกออกมานะคะ
อือหือ
แล้วก็จะแบบ
อือหือ
หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ แล้วมันก็ค่อยละลายเข้าไปในลิ้น
โอ้โห โอ้โห รีวิวได้ดีมากนะครับ
<laughs> ชัดเจนไหมชัดเจน
นี่นะ เฉพาะน้ำแกงวันนี้ทำรายการอาหารที่ค่อนข้างจะลำบาก
น้ำแกง พี่ดาวเลยฮะสุดยอด
ค่ะ
เพราะอาหารเยอะมาก นะครับน้ำแกงน้ำแกงนี่ว่าน้ำแกงนะ
เป็นไงบ้างคะ
โขกเองตำเองเลยฮะ
อือหือเคี่ยวให้มันแห้งก่อน
ผมโทรไปตามพ่อทำไหมฮะให้ให้พ่อมากินด้วย
<laughs>
คิดถึงพ่อกับแม่เลยเพราะอาหารพวกนี้แบบผู้ใหญ่ก็ชอบมาก
อย่างฮะ
แล้วก็เมื่อกี้ถามหลังไมค์ว่าเมนูขนาดนี้ราคาเนี่ย
ยอมแค่คนเดียว
ผมว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมชมอยู่ก็คงจะคิดในใจว่ามันน่าจะประมาณสามพัน
ใช่ คือปกติแล้วที่แบบว่าคนที่ไม่ได้ชมรายการ
อือฮึ
OHO ลูกทุ่ง ก็มีลดเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดยิ่งชมมหารายการ
ครับ
OHO ลูกทุ่งด้วย
อ่าถ้าบอกว่ามาจากโอ้โหลูกทุ่ง
มีลดนะ
อืม
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เรือง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ยี่สิบเลยครับ
บอกเลยว่ามาจากรายการโอ้โหลูกทุ่ง
จากราคาหน้าหน้านะ ครับเมนูให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าบอกว่าเคยฟังเพลงแม่มดฟุ้งฟิ้งอีก
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอุ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อีกห้าเปอร์เซ็นต์คิดน้องอีฟ
แล้ว นะฮะ
น้องอีฟจัดให้ครับ
<laughs> หนูนึกแล้วเชียว
โอ้โหนอกเหนือจากบรรยากาศที่เราเห็นข้างนอกชิลๆแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังมีห้องจัดเลี้ยง ข้างในเป็น
จัดเลี้ยงคาราโอเกะ
ข้างในมีคาราโอเกะ
อืม
ยู วี ซี อะไรฟรีหมดฮะที่นี่
ได้ได้กี่โต๊ะข้างในฮะประมาณจัดเลี้ยง
ได้เกือบ นั่งได้ประมาณร้อยท่านขึ้นไปฮะในห้องใหญ่แล้วก็ห้องคาราโอเกะ
คือห้องห้อง
แล้วก็เราก็มีห้องแอร์เล็กรับรอง
ด้วย
เหมาได้ด้วย
ลูกค้าอีกฮะ
ได้คือ
ฟรีฮะฟรีทุกอย่าง
เป็นเป็น
อ๋อ
ไม่คิด
ครอบครัวฟรี
เหรอฮะ
เลยครับแอร์เออ
ทุกอย่าง ไม่ใช่ค่าห้องฮะร้องเพลงและคาราโอเกะ
ร้องเพลงคาราโอเกะไม่คิดอะไรเลย
อ๋อ ดีดีเพราะที่อื่นเขาคิดค่าห้องคาราโอเกะด้วยนะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ดีครับแล้วก็ไม่ไกลด้วยติดถนนใหญ่คุณผู้
ที่นี่ก็ไม่คิด
ติดถนนใหญ่ฮะกาญจนาครับ
ชมครับติดถนนใหญ่เลยนะ
อือฮึ
ง่ายๆนะคะก็คือว่าถ้าเกิดใครที่มาวิ่งเส้นเขาเรียกว่าเอ่อกาญจนาภิเษก
ใกล้นิดเดียวครับ
กาญจนาภิเษกฮะกาญจนาภิเษก
วิ่งเส้นกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปบางบัวทองนะคะก็เลยโลตัสพลัสมอลมานิดนึงยูเทิร์นเลยค่ะยูเทิร์นเลยเพราะว่าร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่ง
จ้ะ อือฮึ
สังสังเกตปตท
เยื้องๆฝั่งตรงข้าม
ปตทมีขวามือครับ
ค่ะ มีฝั่งมีปั๊มปตทอยู่ขวา
ครับผมฮะ
อ่าฮะ
มืออ่า
ยกซี่กับ
ช่วงช่วงท้ายของเบรกนี้โอ้โหอะไรครับพี่เรืองจะฝากอะไรถึงผู้ชมที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งหน่อยครับเชิญครับ
ก็ อยากให้ลองชิมฝีมือพี่ดาวผมหรือเจ๊ดาวนะครับยำเจ๊ดาวสุดยอดยำทุกอย่างเครื่องยำทุกอย่างเครื่องแกงทุก
แล้วแต่ <chuckles>
ถึง
อย่างตำเองทำเองหมดซื้อ
อือฮึ
ค่ะ
เองจำหน่ายเองทุกอย่างผสมด้วยฝีมือของยี่สิบปีที่ประสบการณ์ขึ้นมา
อือฮึ
ว้าว
อย่างนี้ครับพี่ชายผมเลยครับ
นะครับ
เออ
ข้างในมีคาราโอเกะจัดเลี้ยงก็มาเลี้ยงวันเกิดมาเลี้ยงอะไรกันได้
ใช่ครับนี่ไงมันเออใช่
เมื่อกี้โจนาธคริสตี้แล้วก็พวกกุ้ยหอมก็ทานไปแล้วผมได้เห็นภาพกันแล้วด้วยเรียบร้อยด้วย
เลย ปีใหม่ เรียบร้อยขอบคุณครัวเต็มคำด้วยนะคะที่สนับสนุน
ครับ
อ่า
อาหารให้กับศิลปิน
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ด้วยเมื่อสักครู่นี้มี
ขอบคุณ
มีข้าวผัดมีส้มตำมีโอ้โห
อือฮึ
เยอะแยะเลย
เยอะแยะได้ชิมไปแล้วที่
นะครับ
เอาอีกอย่างหนึ่งครับลานเบียร์ผมจะเปิดหนึ่งธันวาฮะ
เรียบร้อย อ่
อ่า
เรียนเชิญนะครับ
า
อ่าครับมาได้มาได้
เป็นเบียร์เยอรมันฮะ
ครับมาได้เลย
อ่า
อาจจะมีโฟกซองเบาๆนั่งชิวๆด้านนอกลานเพลินครับ
ใช่แต่แต่ที่แน่ๆอีฟคิดว่าคงไม่ขาดศิลปินชื่อน้องอีฟอรวรรณใช่ไหมคะ
โอ้โห
หางานด้วยนะ
แน่นอน
เรียนเชิญเลยครับกับพี่เอต้องมาแน่
หาหา หางานด้วยวันนี้นอกเหนือจาก อำนวยความสะดวกเรื่องของสถานที่แล้วนะครับยังไม่จบแค่นี้เบรกนี้นะเพราะว่าจะมีวันเกิดของอีฟนี่เพิ่งไปร้านครัวก้านกล้วยมา
ครัวก้านกล้วยเขาก็เป็นสาขาก
มันเออสาขา
เป็นสา
ั
กัน
ขาที่หนึ่งฮะ
น
อืม
อันนี้เป็นสาขา
สาขาที่หนึ่งครัวก้านกล้วยสาขาที่สองคือ
เออ
ครัว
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 เต็มคำ
เต็มค
เต็มคำ
ครับผม
ำ
นะครับก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผมครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้วันเกิดมาเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศที่ครัวก้านกล้วยมาฝากกันด้วยวันเกิดน้องอีฟ
ครับผม
ทีมชุดนักเรียนพี่แอร์ไม่ยอมใส่ชุดนักเรียน
ปาปาร์ตี้นักเรียน พี่เรืองก็ไม่ใส่
พี่เรืองก็ไม่ยอมใส่
ใส่ไปครัวไม่คือเป็นเด็กโอ่งไหม
เอาละงั้นเดี๋ยวช่วงปิดเบรกช่วงนี้ไปที่งานวันเกิดน้องอีฟแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
พี่เลยผมครับ
ขอบคุณพี่เรือง
ครับ
ผมครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ดาวค่
ระหว่างที่ไปชมวันเกิดน้องอี
ผมครับ
ะ
ฟนะครับเราขออนุญาตซอยเนยกันแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
ดีค่ะ
อย่าอิจฉากันแล้วกันนะฮะ
ดีค่ะจะรอช้าอยู่ใย
ข้างหลังยิ้มแล้ว ยืนน้ำลายแล้ว
พี่คงไม่ถือคนอาภัพแต่ หัวใจแคระแกร่น ขาดแคลนรักพี่จริงจัง พี่รู้บ้างไหม รสชาติของความผิดหวัง โดนเขาหักหลัง มันเจ็บจนฝังในใจ
ขอให้น้องอีฟมีความสุขครับแล้วไปเที่ยวที่อื่นนะ ครับ
ไม่มีข้าวกินมากินเค้กก็ได้ค่ะเค้กน่าอร่อยมากจริงๆเค้กมะพร้าว
แวะมา ถ้า
สวัสดีค่ะอ้ำนันทิยาค่ะก็วันนี้นะคะได้มาร่วมงานวันเกิดของน้องอีฟอรวรรณนะคะก็ดีใจอ่ะเป็นธีมแบบชุดนักเรียนน่ารักไหมคะลองโพสดูสิโอ้โห อันนี้คือเหมือนเก็บกดมาตั้งแต่เด็กอ่ะจริงๆจะใส่ชุดนักเรียนแบบ
อีกแบบหนึ่ง
สไตล์ไทยใช่ไหมเก็บกดก็เลยซื้อชุดญี่ปุ่นมาใส่อะค่ะอยากคาวาอี้อะไรกับเขาบ้างอะนะคะ
อ่ะ
<laughs> อี้อะไร
เออยี่อะไรแต่วันนี้อีฟออกแนวแบบอยากเป็นเด็กอนุบาล
เออ อันนี้เหมือนเหมือนอนุบาลหมีน้อย
นิดเดียวเป็นสมทรงเลย
ชุดแดงโอ้น่ารักก็
ชุดแดง
วันนี้ก็เป็นเอ่อเนื่องในวันเกิดของน้องสาวนะคะ ก็ขอให้น้องสาวสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมหวังมีแฟนเร็วๆนะจ๊ะรวยๆดัง
โอ้ย
ๆ จ้า
ชอบชอบมีแฟนเยอะเร็วๆเนี่ย
<laughs> นั่นแหละขอให้ได้ขอให้โดนก็แล้วกันนะจ๊ะพี่มาถึงที่แล้วอวยพรเต็มที่
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
คะ
คนอวยพรมียัง
ยังฟังเสียงสูงๆไม่สรุปสถานะนะคะ
ไม่เชื่อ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 
ก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ ยังโสดอยู่
นี่ นี
นี่ก็ยังอ่ยากอยู่กับน้องๆปาร์ตี้กันแบบนี้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอีฟอรวรรณด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกสองศิลปินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอีฟอรวรรณนะคะที่ตอนนี้ครบรอบอายุ สิบเจ็ด ปีนั่นเองค่ะ
ฮะ สิบเจ็ดเหรอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วเหรอ อุ้ยตายแล้ว
ใช่ สิบเจ็ด
โอ้ยทำบัตรแล้วสิ
ทำบัตรแล้วค่ะ นะคะ เอาอยู่กับน้องแต่ค่ะ
สวัสดีครับเตอาคาราครับวันนี้ก็มาวันเกิดพี่สาวนะครับก็วันนี้
เฮ้ยพี่ได้ไงน้องดิ
เอาเหรอเอาให้หนึ่งวันให้หนึ่งวันให้หนึ่งวันก็ครบรอบเท่าไหร่เลยนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ปีนี้
สิบเจ็ด
จริงเหรอเอาจริงดิเอาจริง
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ก็ขอให้น้องอีฟนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่าเอาผลงานเพลงนะครับก็ขอให้โด่งดังเป็นผู้แต่งเหมือนกันครับแล้วก็ขอให้ชีวิตครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายที่บ้านก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็ขอมีความสุขกันตลอดครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคนนะคะ น้องเดีย
สวัสดีค่ะ เดียสกายปาร์คนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของพี่สาวที่น่ารักของหนูพี่อีฟอรวรรณนั่นเองนะคะ ก็ถือโอกาสอวยพรนะคะ ให้พี่สาวของหนูนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ งานเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอให้มีแฟนเพลงติดตามผลงานเยอะๆแล้วกันค่ะ
ขอเพิ่มอีกข้อได้ไหมอ่ะ
อะไรคะ
ขอให้มีแฟนหล่อๆรวยๆเพิ่ม
ได้เลยค่ะ ขอให้มีแฟนหล่อๆรวยๆนะคะ
ถูกใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้รับโอกาสแล้วก็จงทำให้ดีที่สุด เพราะยังมีอีกหลายคนที่อยากมีโอกาสเหมือนคุณ แต่ไม่มีโอกาสเหมือนคุณค่ะ
โอ้โหลูกทุ่ง